กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับ เราก็อยู่ที่สวนป่าบ้านเปียงจาน ตำบลมูลแพงรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้เราจะพามาดูป่าอายุ 5 ปีนะครับ เราปลูกป่าผืนนี้เมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ ครับ ด้านหน้าของท่านนี่ส่วนมากก็จะเป็นพะยูงนะครับ เป็นพะยูงนะครับ สูงลิ่วเลยนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ตรงนะครับ บิดเบี้ยวหน่อยนะครับ พะยูงเป็นไม้เนื้อแข็ง เนื้อแข็งละเอียดนะครับ มีลวดลายสวยงาม มีราคาที่แพงอันดับต้นๆนะครับ ไม้พะยูงเป็นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ หลายท่านบอกโตช้านะครับ แต่ผมปลูกแล้วไม่ช้านะครับ แต่ว่าอาจจะเข้าแก่นไม่เท่ากันนะครับ รวมๆโดยประมาณแล้วก็ 20-30 ปี เราก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะครับ ส่วนต้นนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับ ไม่ใช่พะยูงนะครับ มะฮอกกานีนะครับ เราก็จะปลูกผสมผสานกันหลากหลายนะครับ ด้านหน้านี้เป็นสักทองนะครับ เป็นสักทอง ส่วนต้นนี้เป็นมะค่าโมงนะครับ มะค่าโมงนี่ก็จะเนื้อสวยนะครับ แต่แก่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนมากกระพี้จะเยอะ แต่สวยละเอียดนะครับ คล้ายๆไม้สักทองนะครับ ต้นนี้เป็นมะฮอกกานี มะฮอกกานีก็เติบโตได้ดีนะครับ ในสวนป่าของเรานะครับ ส่วนมากเป็นพะยูง ดูพะยูงต้นนี้ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เราปลูกไว้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ วันหนึ่งอายุเขาได้ 20-30 ปี ก็จะเป็นมรดกของลูกหลานได้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้วนะครับ แต่เราก็จะได้ทิ้งมรดกเหล่านี้ไว้ให้กับลูกหลาน ให้กับโลกใบนี้ได้นะครับ พยุงต้นนี้เติบโตได้ดีเลยนะครับ ต้นนี้สวยงามที่สุดนะครับ สวยงามที่สุด เราเคยมาวัดแล้วนะครับ วัดขึ้นจากโคนนี่ครับ ไปเม็ด วัดขึ้นมาเมตร 30 และวัดรอบวงได้ 44 เซนติเมตรนะครับ ถือว่าใหญ่โตได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เติบโตได้ดีมากนะครับ สูงริ้วเลยนะครับ ค่อนข้างจะฟอร์มสวยงามนะครับ ส่วนมากก็ เขาจะพุ่งหาแสงนะครับ นี่ครับ พยุงเยอะนะครับ นี่ครับ กลุ่มนี้พยุงเยอะ อยากให้ฟังเสียงนกนะครับ พอมีป่าก็จะมีสัตว์ป่ามาอาศัยอยู่นะครับ ก็จะมีสัตว์ป่ามาอาศัยอยู่นะครับ ก็เกิดความสมดุลทางระบบนิเวศนะครับ ส่วนป่ากลุ่มนี้เป็นป่าไม้แดงนะครับเนี่ยนะครับ เราจะปลูกเป็นล็อกไปนะครับ นี่ครับ ล็อกแรกเนี่ยจะเป็นไม้แดงครับ ไม้แดงยาวไปลักษณะนี้นะครับ ไม้แดงยาวไปลักษณะนี้ ถัดลงไปด้านล่างก็จะเป็นพวกชิงชันเอยกระพี้เอยนะครับ พวกนี้หลากหลายเราก็ใส่ลงไปเรื่อยๆ ลุ่มลงไปเรื่อยก็จะเป็นตระกูลวงยางนะครับ เป็นพวกยางนาตะเคียนพะยอม ยางเหียงพวกนี้นะครับ ลุ่มลงไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ไม้ตระกูลวงยางเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราปลูกเมื่อปี 2563 นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับ เป็นทางเราทำเป็นทางมาแต่ไม่ได้ตัดหญ้า ส่วนด้านนี้ หนาตึบเลยนะครับ นี่ครับ เราปลูกสักทีเลยนะครับ ปลูกทีมาก ด้านล่างดูด้านล่างหญ้าเกิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะเราปลูกถี่หญ้าเกิดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางนะครับ อนาคตก็น่าจะเป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ต้นไม้ ก็จะมีความร่มรื่นนะครับ นี่ นกก็จะเยอะนะครับ พวกสัตว์ป่าก็จะเยอะนะครับ ตรงนี้มีสัตว์ป่าเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ เรามีป่า ซึ่งเราสร้างด้วยมือตัวเองนะครับ ป่าอายุ 4 ปีกับ 5 ปี ดูครับ เติบโตได้ดี ช่วงนี้ก็เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ช่วงนี้เขารอดแล้วนะครับ รอดแล้ว เราก็จะดูแลแค่ 3 ปี 4 ปีแรกนะครับ 2 ปี 3 ปี ถ้าเกิดมีเถาวัลย์ก็จะดูแลหลายปีหน่อย ถ้าเกิดมีแต่หญ้าอย่างเดียวก็ลักษณะนี้ก็คือปล่อยได้เลยนะครับ ต้นไม้ก็สูงท่วมหญ้าแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ แต่ถ้ามีเถาวัลย์อย่างนี้แล้วก็ตัดแต่งให้เขาหน่อยนะครับ จะดูแลอยู่ประมาณสัก 2 ปี 3 ปี หลังจากนั้นก็ปล่อยเลย สบายไปหน้าเลยนะครับ นี่ครับ การสร้างป่านะครับ ได้ทั้งดินดี น้ำสะอาด อากาศบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งสามอย่างนี้ก็เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์อย่างเดียวนะครับ รวมทั้งสัตว์ป่าหลากหลายด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ